ครับ สวัสดีครับผม ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้าวอลโว่นะครับ 850 นี่ไอเทมเด็ดนะครับ T5 นะครับผม ตัวแรงยุค 90 เลยนะครับ เครื่องเบนซินเทอร์โบ 5 สูบนะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ พวกบล็อกพวกเสื้อน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม 2.0 โอ้ย 20 วาล์วนะครับ 5 สูบ 20 วาล์ว ก็ ว่าจะมาเอามาปั้นมาทำขี่นะครับผมก็ได้มาก็ เจอปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่รู้จะได้ขี่ไหมนะครับผมก็คิดว่าจะทำเองไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยเก็บไปนะเอาที่เรา ทำได้นะครับผมถ้าเหลือบากกว่าแรงก็คงต้องพึ่ง ช่างเฉพาะทางนะครับผม โอเคก็ ภายนอกก็ยังพอดูได้นะครับ สีเสือ นะครับสีสันก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่นะครับผม นะครับ จริงๆรถราคาแบบนี้ปีเก่าขนาดนี้ก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับ ว่ามันจะเพอร์เฟกต์สมบูรณ์นะครับ ภาษีต่อแล้วนะครับปี 69 โอเค นี่ก็คือ ปัญหาแรกนะครับผมที่เจอก็คือนี่ประตูนะครับ ประตูปิดไม่เข้านะครับนี่ โอเค นี่นะครับก็ ปัญหาแรกเลยประตูปิดไม่เข้า เดี๋ยวก็มาแก้ดูกันดูภายในครับ คอนโซลก็มีบวมมีอะไรมั่งนะเนี่ยคอนโซลมันมีบวม ก็ตามสไตล์วอลโว่นะครับผม เบาะหนังก็ยังสภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับยังใช้ได้ กับรถปีขนาดนี้นะครับ มาดูตอนหลังกันหน่อยนะ ตอนหลัง ภายในก็ยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะเบาะหนังเบาะอะไรก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่ แผงประตูก็ อย่างว่านะครับรถมันปีเก่ามันนานแล้วครับ แผงประตูก็จะ หลวมๆบวมๆหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้ปิดไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรมั่งนะครับผม รู้แล้วแหละนะครับเพราะผมสตาร์ทลองขับดูแล้วนะ โอเค นี่ครับ ไม่ก็อยู่200,000 กว่าๆ 280,000เลยนะครับ นี่ ไอ มาตรวัดตัวนี้นะครับก็มีตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ วัด boost เทอร์โบได้ความร้อน เจ็ดน้ำมันอันนี้ ความเร็วนะครับ พวกนี้วัดรอบนะครับผมก็ดูนะครับมันจะมีไฟโชว์ค่อนข้างเยอะ ผมจะลองสตาร์ทดู เนี่ยไฟติด นี่ รอบเครื่องขึ้นแล้วครับเนี่ยเป็นไฟมันติดอยู่ที่ มี trac นะครับ traction นะครับ traction แล้วก็ไฟ ABS นะครับ ไฟเกียร์กระพริบนะ ไฟลูกศรนี่คือไฟเกียร์นะครับมันกระพริบ เกียร์มันจะค้างอยู่ที่เกียร์3นะครับ แล้วก็ความเร็วมันไม่ขึ้นนะครับประเด็นความเร็วมันไม่ขึ้น เนี่ยมันติดนี่ตรงนี้เป็นไฟเบรกมือเฉยๆนะ มันจะติดไฟอยู่ประมาณนี้นะครับก็ คิดว่าก็ค่อยคงค่อยๆแก้ปัญหาหาทางแก้ปัญหาไปนะครับ ถ้าเหลือบากกว่าแรงก็คงต้องไปพึ่งช่างเฉพาะทางนะครับผม โอเค นะครับเครื่องก็ยังนิ่มๆอยู่นะ วัดรอบเครื่อง ไม่เข็มเทอร์โบนะครับ นี่นะ มีบูท ครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละ step นะครับผม